เอกกี้ซียูสวัสดีค่ะขอถ่ายคลิปหน่อยนะจ๊ะ
จ้า
มาขายอะไรเอ่ย
อุดหนุนด้วย
ถ่ายแล้วอุดหนุนด้วย <laughs> ขายอะไรเอ่ย
ข้าวโพดต้ม
ข้าวโพดต้มโอ้นึกว่าต้มข้าวโพด
เออ
ถุงจักบาทจ๊ะ
อันเดียวกันถุง20จ้า
เอา20 บาทเอา1ถุง ช่วยๆกัน เพิ่นก็มาบุกถึงบ้านถึงช่องเราแล้ว
อืม <laughs> หนึ่งถุงค่ะ
20 บาท
20 บาท
ครับผม
ถุง
โอ้อันนี้ขายหยังครับ สวัสดีครับขออยากถ่ายคลิปในเด้อขายหยังล่ะโอ้ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า
อืม
โอ้ ขายมือสองบ่นี่
มือสองซื้อ
โตจักบาทครับนี่
ตัวละพัน
ตัวละพัน โอ้ เอาขอบคุณหลายๆครับโอ้ทะเบียนรถเจ้าขึ้นมาแต่เชียงรายพุ่น
อยู่เชียงรายเนาะ
อยู่เชียงรายเหรอ อำเภออะไรครับนี่
แม่สวย
เฮ้ยนี่คนเชียงรายนี่
แม่สายแม่สวยแม่สวยอำเภอแม่สวย
นี่แฟนผมนี่
อยู่ไหน
อำเภอพาน
อำเภอพานเจ้า
เออ
บ้านหยัง
บ้านหยางบ้านหยาง น่านเจอคนเหนือด้วยกันเนี่ยนะ
เหนือเยอะนะกุสุมาน
เอาเหรอเจ้ามาอยู่นี่โดนหรือบ่
โดนแล้ว
เป็นเว้าโซ่เป็นยัง
นะ
เว้าโซ่เป็นยัง
ผมอยู่ปะปากครับ
อยู่ปะปากบ่โอ้ พูดจนจะออกย่อแล้วเนาะ <laughs> หลายสิบปีแล้วมั้งนี่เนาะ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ เจ้าไปเลยเจ้าว่าสันเนาะ เฮ้ย พี่น้อง เจอคนเหนือกะ โอ้ยน้องเจอคนเหนือ
มาอยู่สกลก็เยอะแล้วเนาะ
มาอยู่สกล โอ้ เพื่อนก็คุยแบบไอ้นั่นเนาะ ออกย่อๆเนาะบ้านเราเนาะ
จ้า
นี่คืออุดหนุนข้าวโพดนะครับช่วยกัน
อุดหนุนข้าวโพด แล้วจะเจอ
ที่เขาที่เรา
คนจังหวัดเดียวกัน
เขาอยู่อำเภออะไรเนาะเมื่อกี้นี้ แม่สวยเนาะ
ไม่สวยไม่สวย
โอ้คนเจียงไฮ้มาปะกันนะ ปะกันแหมอยู่ที่สกลเนาะ
คน คน
มันเป็นไปได้จะใดกันเนาะ
คนละอำเภอ
คนละอำเภอแต่ก็คนเจียงไฮ้
อ่า
เนาะ โอ้ โลกมันกลมแต่กะเนาะ ปะกันได้จะใดเนาะ ว่าได้คุยกันแบบรายละเอียดเนาะนะ
อืม
ถือว่านานๆจะเจอคนบ้านเดียวกันนี้ก็รู้สึกมีความสุขไหมดีไหม ไม่โดดเดี่ยวใช่ไหม เธอไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะอยู่ที่นี่นะสกลนี่
อืม
คนเจียงไฮ้ก็เยอะนะ
จ้า
เอาเป็นว่าในคลิปเนี้ยนะฮะถ้าใครเป็นคนเหนือคนเจียงไฮ้มาอยู่สกลหรือว่าอยู่อีสานเนี่ย เพราะว่าน่าจะมีเยอะ ใช่ไหม
อาก็ยังอยู่ตรงนี้เอง อะไรนะบ้าน บ้านเลยไปไม่กี่อำเภอนี่นะ
ใคร
อาคารอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนอยู่บ้านอะไรนะ
อาเจ้ามีแฟนเนาะเขามีแฟนอยู่มีสามีอยู่
อ่า ใช่ บ้านอะไรนะ
อยู่อำเภอสว่างแดนดิน
สวัสดีใช่
สกลนครเหมือนกัน
ใช่อยู่ตรงนี้เอง
เออใช่
ก็มาอยู่ใกล้ๆกัน
เออเออเออคิดได้ไง <laughs>
หลานสาวก็อยู่สว่างแดนดินนะ
เออ หลานเจ้าก็อยู่สว่างแดนดินเนาะ
<laughs> อ่า
เออใช่ใช่ใช่หุย เราไปเยี่ยมหลานแล้วไหม
เขาอยู่หรือเปล่าเขาเป็นพยาบาลแล้วบรรจุพยาบาลแล้ว
อ๋อเขาทำงานแล้วเนาะเขาน่าจะไปอยู่ที่อื่นแล้วเนาะ
อืม ใช่
เออใช่ใช่เออเราลืมไปเลยนะเนี่ยว่าเจ้าก็มีคนเหนือ
อืม
เนาะเป็นญาติเจ้าด้วยเนาะเป็นอาเจ้าด้วยเนาะ
ก็ อย่างอาของเขาอาโรดอีกคนหนึ่งที่เป็นน้องพ่ออยู่สุโขทัยใช่ไหม
อืม
แล้วก็น้องน้องพ่ออีกคนหนึ่งที่เป็น อาเยาก็อยู่สุโขทัยเหมือนกันเขาจะเป็นใช่เขาจะวนๆเวียนๆกันอยู่ห้อมล้อมเนี่ย
ไปมีแฟนอยู่สุโขทัยปะ มันเหมือนแบบ
อย่างเขาก็อยู่กับเจ้าอยู่ที่นี่ใช่ไหม
โดยบังเอิญ
เอออาอีกคนหนึ่งของน้องพ่อเหมือนกันก็อยู่สว่างแดนดินใกล้ๆกันนี่อีก <laughs>
เออ
มันกลมๆหากันนี่เลยอ่ะ
มันน่าจะเป็นแบบว่ามันเหมือนแบบดวงมันสมพงษ์กันแบบนั้นหรือเปล่าเนาะ
เออ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าอย่างอะไรอย่างนี้นะ
เออ
คิดว่าเขาอยู่แค่สกลคนเดียวแบบ
อ่า
เขาจะไปอีกที่หนึ่ง
อ่า
ทุกคนเข้าไปอีกที่หนึ่ง
อ่า
แต่กลายเป็นว่าพูดไปมาๆอยู่ใกล้กันนี่เอง
เออ ดีใจกะ ป้าคนบ้านเดียวกัน ดีใจเนาะ
อืมก็ดีใจสิคน เขายังถามว่าบ้านไหนยังไง
เออ
เหมือนกับเขาจะรู้จักเพราะว่าเขาขายของเขาตะเวนไปทั่วเนาะ
อืมแต่นี่เขาขายแถวนี้นะเขามาอยู่แถวบ้านเราแล้วนี่
อืม เขาได้แฟนแถวนี้เนาะ
อยู่ได้นานนานแล้วเขาก็พูดภาษา
จะเป็นย่อแล้วแหละ
จะเป็นย่อแล้วย่อสกลแล้วจะอู้ย่อแล้วจะอู้เหนืออู้เหนือได้นิดหน่อยละมั้งน่าจะลืมเหมือนเจ้านั่นแหละ
ใช่
เดี๋ยวบะอะไรนะบะฟักแก้ว FC บอกแล้วฟักทองคือบะฟักแก้ว
เออเออฟักทอง
เจ้าก็ยังลืมเลย
ใช่จริงเยอะเลยบางคำภาษาเหนือเราออกจากบ้านมานานเนาะเราก็ลืม
อืม อืม
เพราะว่า จะเจอคนที่พูดภาษาเหนือนี่ก็ยากเหมือนกัน
อืม
เออ
อืมเอ้า ขอชิมหน่อยข้าวโพด เขา ลืมถามว่าเขาปลูกเองหรือเปล่า
โอ
อู้
้
20 บาทสี่ฝัก
สีฝัก
สมมุติว่า20 บาทสี่ฝัก
ฝักละ5 บาท
ของเรา ต้องไปนับฝักเลยแล้วคำนวณเป็นเงินเลยว่ามันจะประมาณกี่บาทถ้าขาย
ว้าว
แล้วเราจะ ได้ดมตุ๊ดหมาหรือเปล่า
อ้าวแข่งกันไว้เหรอ
<laughs> แล้วไป พนันกับพี่บ่าวไว้
แข่งกันไว้เหรอ
ก็กินของคนอื่นไปก่อนพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะโอ้ เอา
อันนี้เขาไม่เกี่ยวนะ
อ่ะหักครึ่งก็ได้หักครึ่งคนละครึ่ง อืมอืม
เอาเจ้าครึ่งนั้นเขาเอาครึ่งนี้
เนี่ย <laughs> ดู ครึ่ง อ่ะโอเคชิม อืม อืมอร่อยอร่อย โอเคเยี่ยมเนาะ
อืม
โอเคฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย